สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนที่รักค่ะ คลิปนี้เป็นทริปการเดินทางสั้นๆนะคะ
น้ำผุดธรรมชาติเราไม่ได้ไปเขา
เดินทางจาก ปากช่องไปยังบ้านน้ำผุดเขาใหญ่ค่ะ
ก็ไปเขาใหญ่ ไปเขาใหญ่
เราไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ
น้ำผุดธรรมชาติ
เดินทางกันสามคันรถค่ะ
เราไม่ได้ไปเขาใหญ่หรอก
มีรถของพี่บุญเพ็ง น้องสมหมาย แล้วก็ของบ้านสวนค่ะ ตามมาชมบรรยากาศของบ้านน้ำผุดเขาใหญ่กันนะคะ ที่นี่ก็จะร่มรื่นค่ะ มีต้นไม้ใหญ่มากมาย เรามาถึงเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ มาถึงก็จัดแจงปูเสื่อค่ะ หาที่นั่ง เตรียมทานข้าวเที่ยงกันค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็จะร่มรื่นประมาณนี้นะคะ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ แต่เมื่อเดินเข้ามาข้างในพื้นที่ มีลมเย็นๆพัดเอื่อยๆกับร่มเงาของต้นไม้ ก็ทำให้เย็นขึ้นมาค่ะ ส่วนหนุ่มๆ เมื่อร้อนมากก็ลงน้ำเลยค่ะ คุณพ่อบ้านก็ลงไปว่ายน้ำนะคะ ดำผุดดำว่ายค่ะ เหมือนตัวเองเป็นปลาอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> คุณพ่อบ้านบอกว่าน้ำเย็นสบายดีค่ะ เมื่อมาถึงที่แล้วก็ต้องลงน้ำกันหน่อยละ ขอดำผุดดำว่ายแบบนี้ละนะ แล้วก็ยังมีขวักมือเรียกให้เราลงน้ำด้วยนะคะ ส่วนทางนู้นค่ะ พี่บุญเพ็งก็นั่งเป็นพระเอกมิวสิกนะคะ เสียงน้ำลำธารไหลเอื่อยๆ กับบรรยากาศเย็นๆ ก็ทำให้จิตใจชุ่มชื่นนะคะ เป็นการพักผ่อนที่เยี่ยมมากเลยค่ะ สงกรานต์ก็มาสาดน้ำกันหน่อย
เย็นไหม
<laughs> คุณพ่อบ้านอารมณ์ดีค่ะ ผ่านไปอีกสักพักก็มีนักท่องเที่ยวทยอยลงมาจับจองที่นั่งกันค่ะ ส่วนมากจะมากันเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะมีพ่อแม่ลูกค่ะ อากาศร้อนแบบนี้ พ่อแม่ก็จะพาเด็กๆมาเล่นน้ำค่ะ อากาศมันร้อนค่ะ ไม่เดินไปไหนไกลค่ะ อัดคลิปวนกันอยู่แถวนี้ละค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ สาวๆก็ตั้งวงทานมื้อเที่ยงกันค่ะ เมนูที่พลาดไม่ได้ ส้มตำไก่ย่างค่ะ มาเที่ยวแบบนี้ต้องเมนูแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ บ้านน้ำผุดเขาใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่มากมายนะคะ ให้ความร่มรื่นค่ะ แล้วก็สวยงาม ทานข้าวเสร็จ สาวๆก็นั่งคุยกันค่ะ
มันขาวๆใช่ป่ะ
ส่วนหนุ่มๆมานั่งส่องอะไรนะ
อ่าอ่า
ชี้ไม้ชี้มือไปทางนู้นค่ะ
อืม
บอกว่าเห็นอะไรที่เคลื่อนไหวได้
ใช่ไหมน่ะ ปีน
บนยอดภูทางนู้นนะคะ เหมือนมีคนอยู่บนภูเขา ด้วยความสงสัยก็มองตามไปค่ะ นู่นยอดภูข้างบนค่ะ ที่เป็นสีขาวๆบนยอดเลย แต่ก็สรุปแล้วไม่รู้ว่าอะไรนะคะ มาดูเด็กๆเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะ ก่อนกลับบ้านก็มาถ่ายรูปบันทึกภาพร่วมกันนะคะ
เราตั้งไว้ยังเนี่ยตั้งเวลายัง
กลุ่มพี่บุญเพ็งกับน้องสมหมายยังเที่ยวอยู่ค่ะ แต่เรากลับกรุงเทพแล้วค่ะ ก็เดินทางกลับกันนะคะ
อีกหกร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
จากปากช่องเข้ากรุงเทพค่ะ โดยใช้ จี พี เอส ค่ะ แล้ว จี พี เอส ก็พาเราไป
แต่ก็ไปทะลุที่มิตรภาพเหมือนกัน
วนไปวนมาอยู่ในนี้แหละค่ะ
ค่ายลูกเสือ ไร่พญาเย็น
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ระวังระวัง
เดี๋ยวขอกลับไปเส้นนั้นเลยดิ
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
ฮะ เปล่าพี่ แล้วจะให้กลับไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลี้ยวเขาให้เลี้ยวตรงเนี้ย
สุดท้าย
เห็นไหม
บอกให้เราเลี้ยวเข้าบ้านใครก็ไม่รู้
เออจะให้เข้าตรงนี้อ่ะ งั้นเรากลับออกไปทางนู้นเถอะไม่ถูกแล้วอ่ะ
<laughs> จี พีเอส ทำพิษเราอีกแล้ว
ดูดิ
แม่ก็
นะ
ไปกรุงเทพ
กรุงเทพเนาะ
ตั้งพิกัดใหม่ค่ะ
ตั้งพิกัดใหม่
ขับรถชมวิวกันใหม่นะคะ หลงทางไปบ้าง แต่ก็ได้เห็นบรรยากาศรอบข้างที่สวยงามค่ะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
เรารู้แล้วว่า เราแยกผิดทางนี่เอง เราเลยหลงมาไกลค่ะ
ตรงนั้นแหละตรงโรงเรียนนั่นแหละที่เราออกมา
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ถนนมิตรภาพนะคะ ขึ้นมาถึงถนนมิตรภาพแล้วค่ะ เรากำลังเดินทางไปยังบางพลีค่ะ ระหว่างทางก็แวะซื้อน้องวัวกับราวนมวัวค่ะ
อันนี้ก็ หมดนาสงกรานต์แล้วก็
ไปทำกับข้าวทานกันตอนเย็นค่ะ
เหลืออยู่สองร้อยห้าสิบ
บางนาชลบุรี
มุ่งหน้าขึ้นสู่ถนนมอเตอร์เวย์นะคะ
ซ้ายเด้อ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็จะถึงบางพลีค่ะ
มอเตอร์เวย์
เอามาถึงบางพลีแล้วค่ะ เจอแมวต้อนรับแขกเลยค่ะ ก็ให้คุณพ่อบ้านนั่งพักนะคะ หลังจากขับรถมาไกล เราก็มาเตรียมมื้อเย็นค่ะ ปิ้งย่าง ก็มีน้องแมวกับน้องหมามารอทานด้วยเลยค่ะ ที่นี่เขาจะเลี้ยงสัตว์เยอะเลยค่ะ ปิ้งย่างไปก็หั่นไปกินไปนะคะ จะได้ทานกันร้อนๆค่ะ หลังจากที่ทักทายกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับบ้านที่ปทุมธานีแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ